กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งจัดแถลงข่าวบูรณาการ 9 งานสุดยิ่งใหญ่ไว้ที่เดียวลานาเอ็กโป 2013 ซึ่งกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งร่วมผลักดันและบูรณาการงานลานาเอ็กโป
ที่รับประทานเนี่ย
2013 ให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคเหนือเพื่อแสดงศักยภาพความรู้ความเข้าใจ
ทางด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์การแปร ที่เรียกว่า
และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสู่กลุ่มจังหวัด
สร้างนวัตกรรมเป็น
และยังมีการรวบรวมของดีจาก
คณะแพทย์มหาวิทยา ลัยเชียงใหม่
4 จังหวัดล้านนามาร่วมแสดงและจำหน่ายให้ผู้ร่วมงานได้ชมชิมช็อปกันอย่างจุใจกว่า 600 ล้านค้า
เพื่อช่วย นะครับ อันนี้ เป็นสิ่งที่สามารถตกมัน เหล่านี้เป็นต้นเนี่ย เป็นสิ่ง
โดยการจัดงานลานาเอ็กโป 2013 จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีนี้
พืชอาหารและแปรรูปอาหารที่สำคัญ
โดยมีความร่วมมือจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งซึ่งประกอบด้วย
ที่ มีการผลิตสินค้า ทันสมัยร่วมสมัยเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน
มากมาย ใน
จังหวัดลำปาง
จะรู้จักเป็นอย่างดี
จังหวัดลำพูน ที่ต้องการจะบูรณาการการดำเนินโครงการของกลุ่มจังหวัด
โดยเฉพาะ นะครับทั้งการปลูก
ซึ่งมีเป้าประสงค์ร่วมกันในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ไปสู่วิสัยทัศน์ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ
การผลิต ก็ดำเนินการเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่
เอ็กโปล้านนานี้ได้
ตอนบนหนึ่ง
แต่เราจัดพร้อมกันที่
ที่ได้วางไว้ร่วมกัน
เหนือจากลำไย
นั่นคือการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว
ยังมีพืชผัก
เองได้ดำเนินการนะครับ
การค้าการลงทุนสู่สากล
พัฒนาระบบบูรณาการ
โดดเด่นวัฒนธรรมล้านนา
ทางด้าน
สังคมน่าอยู่ทุกถิ่นที่
อาหาร
ซึ่งแต่ละจังหวัดมีศักยภาพที่โดดเด่นในแต่ละด้าน
ครับ ในส่วนของบทบาทของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ครับหลากหลายกิจ
จะได้รับมอบหมายให้ดำเนินตามโครงการ เพื่อให้เป็นงานใหญ่ประจำปีของกลุ่มจังหวัด ซึ่งนอกจากจะเกิดประโยชน์ต่อภาพรวมในการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มจังหวัดแล้วการจัดกิจกรรมในช่วงเวลาและสถานที่เดียวกัน
ประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สททเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานเพียงงานเดียว แต่ได้รับทั้งความรู้และประโยชน์หลาย ๆ ด้าน นอกจากนี้ยังได้อิ่มกับการชม ชิมช็อปของดีจาก 4 จังหวัดล้านนา ที่ได้นำมารวบรวมไว้ในงานนี้ครับ
ตำรวจภูธรภาค 5
ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน